อ่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้มาสรุปผลกิจกรรมเออจากการฟาร์มเหมือง diamond คลิปที่แล้วนะ ก็พี่ได้ทิ้งท้ายไว้ว่าเออถ้าสมมติใครอยากได้หนึ่ง billion ไปแบบฟรีๆก็ให้ส่งเข้ามาใน mailbox พี่นะ คือให้เขียนคำว่า ยี่สิบ ลงไปด้วย มีผู้เล่นทั้งหมด สิบสาม คน บางคนไม่ได้เขียนคำว่า ยี่สิบ พี่ขออนุญาตตัดออกนะ ส่วนคนที่เหลือก็เดี๋ยวอ่าอันนี้ขอรีอ่าฮะ อ่ะ ก็เหลือผู้โชคดีแค่เก้าคนแปดอ่ะพี่ให้สอง billion เลยแล้วกัน
I've been shockingly nice. You want your freedom, take it. That's what I'm counting on. I used to want you
ศูนย์ศูนย์หก อ่ะสอง billion ใน gift น้องมันเต็มอ่ะ อ่า เดี๋ยวน้อง อ่า เดี๋ยวน้องไปเคลียร์ gift ก่อนนะ แล้วก็ส่งมาใหม่ก็ได้
Little Caroline is in here too. Say, how'd you get in my room? One day they woke me up so I could live forever. It's such a shame the same
อ่ะ โอเค หมดสักที วันนี้พี่มีในเรื่องของโทเค็นอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ขอไปสุ่มตู้คีบตุ๊กตาหน่อยแล้วกัน เพราะว่ายังไม่ได้ตัว arcade ไอ cat ที่มันเป็นตัวคิ้วเลยอะตัวอื่นมันก็ยังพอได้แล้วก็มีไข่ โอเค งั้นเปิดหน่อยสักเปิดสักหน่อยแล้วกัน เผื่อฟุก โอเค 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 เปิดฟุกทุกคน อืม ได้มีที่เข้ามา สวย โอเค ได้เรนโบว์ อ่ะ เล่นตู้อาเขียนสักหน่อย ว่าตู้มันมีปัญหาจริงๆเลยเนี่ย ตู้เนี่ย น่าเรียบร้อยน้อง เยี่ยม คูณสิบ โว้ ฮึบโอ้โหเขาลองพอดีเป๊ะหยิบมันมาสวย อ่ะเดี๋ยวดูก่อน มาดูคูณห้าดูดิว่าจะได้เจ้าตัวเอ่ออีเวนต์หรือเปล่า ผมว่ามันมัน ผมว่าคูณห้านี่แหละมันเป็นไข่ที่มีโอกาสเยอะสุด เอาไม่ได้ ทำไมถึงไม่ได้วะ เดี๋ยวนะลองสักฟองหนึ่งไอพี่มาคีบไข่ในตู้เอ่อ ในตู้อาร์เคดอันนี้มันก็ มันก็ได้แต่ตัวอ่าเอาเอา คือ โอ้ย มันมีโอกาสร่วงมากเลย <laughs> ดูมันหมุนดิ ขอดูไข่หน่อย โอ้ย ปุชโอเคได้อะไรอ่ะ โอเครีเจนเอ้ยผมขอไปดูหน่อยว่ามันมีกี่ตัวแล้วอ่ะทำไมมันสุ่มยากขนาดเนี้ย มีอยู่หกพันตัว ฮะ มันพอๆกับตัวซันนี่เลยนะเนี่ย คือมันสุ่มง่ายเหรอ เฮ้ยมันมีตั้งหกพันตัวทุกคน มันไม่มีคูณห้าสิบเดี๋ยวเดี๋ยวผมรีห้องหน่อยแล้วกัน มาดูห้องนี้หน่อย อ่า เออห้องนี้มีคูณห้าสิบ เยี่ยมไปเลย น่าจะคีบง่ายมั้ง ตรงไหม ปึ๊บ เยอะมา อ่าโอเค <laughs> ปึ๊บ เออ คูณห้าสิบ โอกาสต้อง เอางี้เลยเหรอ โอดากอน แล้วคูณห้าสิบก็หมดแล้วอะ โอเค เออ มีเข้าว่ะ เรื่องจัด มาเฮ้ย ได้ไหมสวย เอาขึ้นมา เออล่วงปะเนี่ย อย่าล่วงนะ สวย โอเค โอ้โห คูณห้าสิบ เอ้า แล้วทำไมมาเป็นอย่างเงี้ย ไม่ลุ้นเลย ไม่ลุ้นหน่อยเหรอ อ๋อ ได้เท่านั้นแหละ โอ้ สองใบ โอ้โห ห้องนี้ถือว่าสุดยอด แต่ว่ามันอยู่ มันอยู่มุมหมดเลยอ่ะ เฮ้ย เหมือนจะได้ เออ ยืนมา เอาว่ะ เหมือนจะตกหรือเปล่า โอเค เอ๊ะ ทำไม เอ๊ะ ทำไมครั้งนี้มันออกมาเป็นไอ้นี่อย่างเงี้ย โอ้ แต่ก็ไม่ได้อะไรดี จริงๆคูณห้าสิบน่าจะมีการันตีแบบว่าได้ตัวอีเวนต์ ได้ตัวอีเวนต์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย อ่าฮะ โอ้โห ยังเอียงอีกเหรอ เห็นไหม ไม่ล่วงอ่ะ ไม่ล่วงแล้วใช่ไหม อย่าล่วงนะ โอเค ต้องอย่างนี้สิวะ จะเป็นคูณห้าสิบที่หวังไว้หน่อย แต่ก็มันไม่ได้ตัวดีๆเลย จบ จะได้จบคลิปนะ มา ฟองสุดท้ายของวันนี้ คูณห้าสิบเท่านั้นที่จะได้ไหม โอเค ได้มีจะเข้ามา โอเคทุกคน ตู้นี้โกง โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ไม่เท่านี้นะ เดี๋ยวเออเอาไว้คลิปหน้าละกันค่อยมาสุ่มอีกรอบนึง คูณห้าสิบประมาณเกือบสิบฟองไม่ได้เลยเลย ก็สำหรับคลิปนี้ไม่เท่านี้นะ สุ่มฮิวยังไม่ได้เลยฮะ